ขยี้ตาแรง เอ๋ชุติมาเลิกเป็นมนุษย์ป้า ผอมลง ยี่สิบ กิโลกรัมสวยเหมือนตอนเป็นนางสาวไทย เคยโดนเรียกมนุษย์ป้ามาแล้ว ดาราเจ้าบทบาทดีกรีนางสาวไทย เอ๋ชุติมา เพราะปล่อยตัวไม่ได้ดูแลตัวเอง จนคนแทบลืมภาพจำตอนเป็นนางสาวไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ แล้วคิดว่าเธอคือธิดาช้างเมืองโอ่งมังกร ทำเอาเจ้าตัวหัวร้อนไปพักใหญ่ แต่จะไม่ให้โดนเมาได้ยังไง เพราะก่อนหน้านี้สัก สี่ห้า ปีหลังนางปล่อยให้ตัวเองน้ำหนักพุ่งไปถึง แปดสิบสี่ กิโล ดูยังไงก็เป็นป้า ด้วยความที่นางมีแผลในใจ พยายามจะลดน้ำหนัก ก็ลดมาได้เหลือ เจ็ดสิบแปด กิโล ทุกอย่างก็หยุดแค่ตรงนี้ เพราะมันไม่ลงแล้ว บวกกับอายุ ห้าสิบห้า ปีของนาง ทำให้การเผาผลาญไม่ดีเลย จนเมื่อช่วง สาม เดือนที่ผ่านมา นางเห็นว่าน้ำผึ้งณัฐลิกา หุ่นกลับมาเป๊ะปัง น้ำหนักหายไป สิบห้า โล และรู้ว่าน้ำผึ้งมีตัวช่วยคือผลิตภัณฑ์ดูแลรูปร่าง ก็เลยศึกษาแล้วลองใช้บ้าง ซึ่งนางเปิดเผยว่า เจ็บจี๊ดมากตอนมีคนเรียกมนุษย์ป้า คือหาวิธีกู้ร่างหนักมาก ใช้เวลาแค่ สาม เดือน น้ำหนักลงไปเกือบ ยี่สิบ โล ตอนนี้หนัก หกสิบ โล ทีแรกก็ไม่คิดว่าจะทำได้นะ เพราะเราอ้วนมานานมากหลายปี แล้วกินนอนไม่เป็นเวลามันเลยอ้วนง่าย เห็นน้องน้ำผึ้งเขาทำได้ เราก็ต้องทำได้ ดีใจมากที่กู้ร่างเดิมกลับมาได้ เกือบจะเหมือนตอนสาวๆที่ได้นางสาวไทย มันผ่านมา สิบห้า ปีแล้วเนาะ ได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วสำหรับพี่